เกมจอมเวทผนึกมารได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยเกมนี้จะอยู่บน Steam Play 5สามารถเล่นกันได้เลย เอาล่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยอะไรเนาะ เกมนี้น่าซื้อหรือเปล่า เดี๋ยวทีนี้เรามาดูถึงจำนวนเงินก่อนนะครับ อยู่ที่ 1,790 และนอกเหนือจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมในคลิปนี้จะมีอะไรบ้างใช่ป่ะ เอาตัวเกมให้ดูเป็น gameplay ระหว่างในการเล่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของคอมเมนต์ของคนต่างชาติว่าคิดเห็นยังไงกันบ้างสำหรับเกมนี้คุ้มหรือไม่คุ้มอะว่าง่ายๆเหอะสำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิวว่าเกมนี้น่าซื้อเล่นดีไหมหรือไม่น่าซื้อเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวมาเริ่มเลยละกันนะครับสำหรับในตัวเกมด้านของ gameplay เนี่ยก็ต้องคุยกันตามตรงก่อนนะหลังจากที่ดูหลายๆคนมองว่าเฮ้ยสำหรับการเล่นเนี่ยเฮ้ยแม่งโอเคว่ะเพราะว่าการเล่นแบบ 2-2 เปลี่ยนตัวละครเล่นได้คือ1คนเนี่ยจะเลือก2ตัวตอนเข้าเล่นตอนเข้าไปเล่นแล้วเนี่ยจะเป็นแบบ 2-2 แต่เล่นแค่คนเดียวนะครับหลังจากนั้นก็เล่นสู้กันตามปกติเลยครับซึ่งการเล่นมันจะไม่ต่างกับพวกนารูโตะสตอมอะนะแล้วก็ดราก้อนบอลหรืออะไรอย่างนั้นอะมันจะคล้ายๆหรือว่าจัมป์ฟอสคล้ายๆกันคล้ายๆกันจะเป็นแนวเดียวกันเลยแต่ว่าทีเนี้ยมีข้อที่คนติงก็คือว่า อันนี้คือของคนต่างประเทศเลยนะหากคุณซื้อเกมนี้เพราะ story อย่าซื้อเหตุผลเพราะว่าเกมนี้โหมด story อ่ะมันเหมือนเอาภาพอนิเมะมาตัดแปะ ครับมันตัดแปะเลยแหละมันไม่เหมือนเกม Attack on Titan หรืออะไรเงี้ยที่เป็นภาพเคลื่อนไหวทำมาใหม่ทั้งหมดอันนี้ไม่ใช่นะเป็นมังงะมาตัดแปะเท่านั้นเลยอ่ะ ดังนั้นก็เลยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าแบบจะคุ้มเหรอวะแล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยในส่วนของราคาตัวเกมอยู่ที่ 1,790 ซึ่งก่อนหน้านี้ Tekken ก็เพิ่งมาไอ้ Tekken 8อ่ะถามว่าถ้าจะต่อสู้กันจริงๆเนี่ยหรือไปเทียบคือหลายๆคนไปเทียบเนาะเป็นเกม Tekken 8 หรือว่า Naruto Storm หรือ Jump Force มีหลายๆคนบอกว่าไปเล่นเกมแนวนั้นดีกว่าไหม เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันมีหลายตัวละครมันหลากหลายกว่าส่วนเกมนี้ตัวละครมันน้อยแต่ก็เข้าใจได้เพราะเกมเพิ่งเปิดใช่ไหมแล้วก็มีท่าทางตัวละครในการเล่นนู่นนี่นั่นหรือ mechanic เกมอ่ะ เอาว่าส่วนตัวเนี่ย คนไม่เห็นด้วย <laughs> ผมแล้วแบบ แต่ก็ไม่ได้เถียงเรื่องนั้นนะแล้วทีนี้เราไปพอเทียบเกมนารูโตะเอ้ยใช่ นารูโตะแม้ว่าเรื่องโบรูโตะคนจะดูน้อยลงกว่านารูโตะก็ตามแต่ในการเล่นมันก็ดีอยู่ดีนะครับหรือว่าเป็นดราก้อนบอลสปาร์กิ้งซีโร่ที่มันกำลังจะมาเฮ้ยอันนั้นก็โอเคคือภาพแบบ สวยเลยอ่ะสมมุติถ้าเปิดราคามันก็ราคาเดียวกันประมาณนี้เลยดังนั้นก็เลยมีหลายๆคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยโอเคสำหรับตัวเกมสักเท่าไหร่นะครับอันนี้บอกก่อนนะว่าคลิปนี้ผมไปเอามาจากของOfficial ญี่ปุ่นนะครับว่าเขาเล่น gameplay มาแล้วก็เอามาให้ดูว่าเป็นประมาณนี้ก่อนซื้อก็ตัดสินใจกันให้ดีแล้วกันถือว่าเอามาให้ดูแล้วก็เอาเป็นตัวอย่างของคอมเมนต์ต่างชาติมาอ่านก็แล้วกันนะครับก็ที่เหลือเนี่ยก็ <laughs> เรียกว่าชั่งใจกันเอาเองเรื่องนี้ชั่งใจเอาเองนะครับส่วนตัวผมรอเกมอะไรอยู่ตอนนี้ก็น่าจะเป็น Dragon Ball Sparking เนี่ยแหละครับเพราะว่า มันมาจากค่ายบูโดไคภาค 1 2 3 ซึ่งมันเป็นเกมยอดฮิตของเกม Play 2ถ้าใครทันตอนนั้นน่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่แบบ ห้ามพลาดอ่ะเรียกว่าห้ามพลาดแล้วกันเนาะส่วนเกมนี้จากที่ดูก็อย่างที่บอกไปแต่มันเปลี่ยนสมมุติว่าถ้าเกมนี้มันเปลี่ยนจากเป็นเกมฟรีอันนี้ก็คงไม่มีอะไรต้องซีเรียสสามารถโหลดเล่นกันได้เลยแต่ประเด็นคือ 1,790 มันคือปัญหาที่เหลือก็ลองชั่งใจกันดูดีและกันนะครับผม